สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมโปเกมอนภาค Emerald นะครับ ก็ยังอยู่กันเกมเดิมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพาไปจับโปเกมอนในตำนานตัวที่เหลือนะครับ ที่พอจะจับได้เนาะ ตัวแรกนะครับ ก็จะพาไปจับ Deoxys ก่อนนะครับ ที่สำคัญนะครับ เราจะต้องมีตั๋วออโรรานะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีเราจะไม่สามารถไปที่เกาะนั้นได้นะฮะ ในการรับตั๋วนะครับ เราจะต้องมารับผ่าน Mystery Gift นะครับ ผ่าน Wonder Card นะครับ ลักษณะตั๋วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ในการรับตั๋วนะครับ จะต้องรับจากงานอีเวนท์ที่ถูกจัดขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะถูกจัดที่ญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับ แล้วก็ต่างประเทศก็อาจจะมีบ้าง แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีประเทศไหนบ้างนะฮะ สำหรับการรับตั๋วนะครับ ก็ได้พูดเบื้องต้นไว้ทุกท่านได้เข้าใจไว้ก่อนนะฮะ ให้ขึ้นไปที่ชั้นสองของโปเกมอนเซ็นเตอร์เนาะ เราก็จะเจอกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เขาก็จะยืนต้อนรับเราอยู่นะฮะ เราก็คุยกับเขานะครับ เขาก็จะทำการมอบตั๋วให้เรานะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตั๋วออโรรามาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันเลยเนาะ ลักษณะหน้าตาตั๋วเป็นอย่างไร นี่นะครับ ตั๋วออโรรานะฮะ เพื่อจะไปที่เกาะเบิร์ชนะครับ เอาละครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปขึ้นเรือเพื่อไปที่เกาะเบิร์ชกันเลยนะฮะ ไปกันเลยนะครับ วิ่งไปเลยเนาะ ไปที่ท่าเรือนะฮะ อ่าโอเค จากนั้นก็คุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นกะลาสีมาคุยกับเราเนาะ จากนั้นก็จะทำการพาเราขึ้นเรือนะฮะ แล้วก็ไปที่เกาะกันเลย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เกาะเบิร์ชแล้วนะฮะ ข้างหน้าผมก็จะมีปริศนาเป็นสามเหลี่ยมสีดำอยู่หนึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ปริศนาตรงนี้กัน เอาละฮะ เขาจะหนีไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องทำการวิ่งเข้าไปคุยนะฮะ แล้วมันก็จะกลายเป็นสีแดงเรื่อยๆเนาะ เราก็ไล่คุยไปเรื่อยๆนะฮะ เมื่อสำเร็จนะครับ ก็จะเกิดอาการสั่นไหวเนาะ แล้วก้อนสามเหลี่ยมมันก็จะแตกกระเด็นออกไปนะฮะ จากนั้น Deoxys ก็จะมาหาเรานะครับ ได้เวลาจับแล้วนะฮะ ตรงนี้ผมขออนุญาตใช้ Master Ball เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ตอนนี้ก็ได้ Deoxys มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปจับโปเกมอนที่เหลือตัวต่อไปกันเลยนะครับ ในการรับตั๋วนะครับ ผมก็ได้บอกตั้งแต่ตอนแรกไปแล้วเนาะว่าเราจะได้รับจากงานอีเวนต์ที่ถูกจัดขึ้นนะฮะ ก็ตามนี้เนาะ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ขึ้นไปที่ชั้นสองของโปเกมอนเซ็นเตอร์เนาะ เราก็จะเจอกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เขาก็จะมอบตั๋วให้กับเรานะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ตั๋วมิสติกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาตั๋วกันก่อนเนาะ เอาละครับ ตั๋วก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะ เอาละครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปที่ท่าเรือเหมือนเดิมเนาะ การจะไปเกาะนะครับ เราจะต้องไปขึ้นเรือเท่านั้นนะฮะ ที่เมืองลิลิโคฟนะครับ Let's go แล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่เหมือนเดิมนะฮะ กาลาสีก็จะพาเราแล่นออกไปนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เนเวลร็อกแล้วนะฮะ เข้าไปเลยนะครับ เอาละฮะ ลงไปที่ชั้นล่างนะฮะ ลงต่อไปนะฮะ สองชั้นเนาะ แล้วก็ต้องยาวไปเลยนะครับ สำหรับสองตัวนี้นะครับ ผมจะบอกว่าทุกท่านน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไว้ให้ได้เห็นหน้าตาก่อนดีกว่านะฮะ ผมเชื่อว่าเป็นโปเกมอนที่ทุกท่านคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะ เอาละครับ แล้วก็มาอยู่ด้านบนสุดนะฮะ เราก็จะพบกับ Ho-Oh นะฮะ เราก็จะได้จับ Ho-Oh ในภาค Emerald ด้วยนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ ผมขอใช้ Master Ball เลยแล้วกันเนาะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า เอ้ย ผมมี Master Ball เยอะได้ยังไง ไว้พร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะฮะ เอาละครับ ก็ได้ Ho-Oh มาแล้วนะฮะ เอาละครับ สำหรับอีกตัวหนึ่งผมว่าทุกท่านก็ต้องทายถูกกันอยู่แล้วเนาะ ตัวนั้นก็คือ Lugia นั่นเองนะฮะ เอาละครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะฮะ ไปจับ Lugia กันเลย ของ Lugia นะครับก็จะสลับกันเนาะ ตอนแรกเราขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคราวนี้เราก็จะลงมาข้างล่างนะฮะ ก็จะต่างกันหน่อยหนึ่ง โอ้โห ลงยาวซะด้วยนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ต่อหน้า Lugia แล้วนะฮะ กำลังยืนโบกไม้โบกมือรอเราอยู่เลยนะฮะตอนนี้ เอาละครับ ได้เวลาจับ Lugia กันละมา โอ้โห เท่ซะด้วย ขอบตาดำมาเชียวนะฮะ แสดงว่านอนดึกนะ ขออนุญาตใช้ Master Ball เหมือนเดิมเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ Lugia มาแล้วนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันอีกสักนิดนึงเนาะ Ho-Oh นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น Lugia นั่นเอง สำหรับตัวสุดท้ายนะครับ ผมคิดว่าทุกท่านน่าจะเดาได้อยู่แล้วนะฮะ ผมจะใบ้ให้ว่าเป็นเจนหนึ่งนะครับ ส่วนคำตอบเดี๋ยวให้ทุกท่านไปคิดก่อนสักครู่นะฮะ โอเคครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะฮะ เดี๋ยวมารับชมกันต่อเลยดีกว่าเนาะ ในการรับของขวัญนะครับ ก็เหมือนอย่างที่เคยอธิบายตั้งแต่ตอนแรกเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ขึ้นไปที่ชั้นสองของโปเกมอนเซ็นเตอร์เนาะ เราก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่นะฮะ แต่ครั้งนี้เราจะไม่ได้ตั๋วนะ เราจะได้เป็นแผนที่มาแทนนะครับ ซึ่งในแผนที่นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลเพื่อให้เราไปที่เกาะฟาร์เวย์นะฮะ เรามาดูแผนที่กันก่อนนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะฮะ โอเคครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันเลยดีกว่าเนาะ ได้อะไรก็ตามนะฮะ ไปจบที่เรืออย่างเดียว ลูปเดิมๆนะครับ จังหวะนี้ ก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่เนาะ เอาละก็จะมีผู้ที่มีความรู้นะครับ มาพาเราขึ้นเรือนะครับ เพื่อไปที่เกาะที่ห่างไกลนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ถึงเกาะแล้วนะฮะ ก็ไปตามเส้นทางเนาะ ก็เจอกับต้นไม้นะฮะ เยอะแยะไปหมดเลย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าทางเข้าแล้วนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า ตัวนั้นก็คือมิวนั่นเองนะฮะ ที่ผมกักไว้ไม่ยอมบอกตอนแรกเนาะ ผมคิดว่าทุกท่านก็รู้อยู่แล้วเนาะ ตอนนี้ก็ทำการไล่มิวไปเรื่อยๆนะฮะ เมื่อเราชนเขานะครับ เราจะไม่สามารถเดินต่อไปได้นะฮะ ให้ทำการคุยกับพื้นที่นั้นเลยนะฮะ มิวก็จะปรากฏตัวออกมา เราก็จะได้พบกับน้องมิวสุดแสนจะน่ารักแล้วนะฮะ ตอนนี้ ขออนุญาตใช้ Master Ball เลยนะฮะ เหมือนเดิมเนาะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เอาละครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ในการจับมิวเนาะ ในการจับมิวนะครับ ทุกท่านก็อาจจะสงสัยนะฮะว่าทำไมจะต้องมาเล่นภาคญี่ปุ่นนะครับ อีเวนต์ในการจับมิวนะครับ มีเฉพาะประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะฮะ ถ้าอยากได้ในภาษาอังกฤษนะครับ เราอาจจะต้องทำการเทรดจากภาคญี่ปุ่นเอาเนาะ ในส่วนของข้อมูลนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้พาทุกท่านมาจับโปเกมอนในตำนานตัวที่เหลือแล้วนะฮะ ที่สามารถจับได้เนาะ สุดท้ายนี้ก็คงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะฮะ ครั้งนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ